มาถ่ายวิดีโอให้พี่หน่อย
<laughs> ถ่ายหน่อย
ถ่ายให้ถ่ายให้ดีกว่า อ่ะ ไฟล์ new มาแล้วใช่ไหมครับคราวนี้ไปที่ไฟล์
ไฟนี่
ไฟล์เมนูไฟล์ครับ ไฟล์ อ่า แล้วก็ import ครับผม
import
เสร็จแล้วก็เปิดงานมา open อ่า เสร็จแล้วไปรูป Apple ครับ Apple ตรงนี้ อ่า ลูกแรกครับ โอเค ตอบ yes ครับ เสร็จแล้วเอา keep hole ออก เอา keep hole ออก อ่า เสร็จแล้วตอบ trace เลยครับด้านล่าง โอเค คราวนี้วงตรงนี้มันจะมาแต่วงเดียวแล้ว แต่ถ้าเราติ๊ก
อ่า
keep hole ตรงนี้มันจะมาด้วย อ่า อันนี้ถ้าเรามองไม่เห็นก็slide bar ด้านบน อ่า ให้จืดลง อ่า เห็นลายเส้นแล้ว เสร็จแล้ว apply ครับ ถ้าเราโอเคแล้ว apply พอ apply มันก็จะมีลายเส้นมาใช่ไหมพี่ แต่ถ้าพี่จะมีไดคัต ถ้าไดคัตเผื่อขอบก็เพิ่ม stroke ตรงนี้ อ่า เรา
อืม
มาตรฐานเลยหนึ่งมิล
หนึ่งมิล
ใส่เลขหนึ่งแล้วกด enter อ่า โอเค เสร็จแล้วกด accept ด้านล่างเลยครับ นั่นแหละครับ อ่า คราวนี้ไปรูป Apple ลูกที่สองครับ อ่า คราวนี้ไปที่ Tile Copy
ใช่ก็คือ
ซ้ายมือ อ่า ครับผมใช่
นี่ใช่ไหม
ติ๊กถูก เสร็จแล้วเรา Copy แกน Hori Hori ก็คือด้านนี้ อ่า มาตรฐานเรา Copy ไปก่อนครับ อ่า มันตรงนี้มันจะเป็นระยะห่างให้เราใช่ไหมพี่ เราก็ใส่ ใส่ตรงนี้เป็นสองมิลก่อนครับ Dark แล้วก็ใส่เป็นสองมิล Enter อ่า แล้วก็ Copy ไปเรื่อยๆ ดูไซส์ตรงนี้ ไซส์ตรงนี้ประมาณห้าสิบ
ห้าห้าสิบ
อ่า อ่า ได้ประมาณห้าสิบ แล้วก็ด้านล่าง อ่า ด้านล่างก็ Copy ลงมาประมาณห้าสิบเซน แล้วก็ระยะห่างประมาณสองมิล
แล้วก็ enter นะ
สองแล้วก็ enter ครับ อ่า เสร็จแล้วอันนี้ยังไม่ถึงดิ อันนี้ได้แค่สี่สิบห้า อีก อีก copy หนึ่ง โอเค ได้ ได้เท่ากับห้าสิบเนาะ
ห้าสิบ
อ่า โอเค
เท่ากันแล้วนะ
ครับ เสร็จแล้วไปที่ Mark Option ครับ
นี่นะ
อ่า ใช่ แล้วก็ติ๊กขวา อันขวา โอเค แล้วก็ไป Save Image เลยครับ
Save image
Save Image ด้านขวาเลย
ตัวนี้นะ
อ่าใช่ ใช่ครับ คราวนี้ก็คือเราเซฟชื่อไฟล์แล้ว เราจะเซฟไปไว้ที่ไหน ถ้าแนะนำก็คืองานใครตั้งโฟลเดอร์มัน มันก็จะมีไฟล์ต้นฉบับ
อ๋อใช่
อ่า เวลาเผื่อเขามาสั่ง reprint พี่ได้ไม่ต้องทำใหม่ทุกรอบ
เราต้องตั้งไว้ใช่ไหม
อ่า ไม่เป็นไร อันนี้เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนชื่อโฟลเดอร์พี่
อ๋อ
ก็ตั้งชื่อไป อันนี้จะตั้งชื่ออะไรก็ว่าไป
ศูนย์ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อ่า โอเคครับ แล้วก็ตอบเซฟไป มันก็จะเซฟ
ตัวนี้ตัวนี้ไฟล์นี้ save ไปปริ้นเหรอ
ใช่ครับ เซฟมาแล้วเดี๋ยวเราเรามา
save
rip อีกทีหนึ่ง
อ๋อมารีบอีกที
ก็รอจนมันเสร็จ อ่า เสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่า cut มาให้อ่า
ครับนะ
พี่ก็คลิก cut เข้าไป อ่า รอแป๊บนึงครับ อ่า อันนี้ตอบ next ไปเลย
อันนี้เล็กนะ
next ครับ ใช่ อ่า อันนี้มันให้ save แล้ว เราก็ดูชื่อโฟลเดอร์ก่อน ว่าใช่โฟลเดอร์เมื่อกี้หรือเปล่า
ไดคัทแล้วนะ
อ่า อันนี้ก็ตั้งชื่อไปครับ เมื่อกี้ไฟล์ ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อ่า
พี่ก็ตั้ง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เหมือนกันนะ
อ่า จะได้ไม่งง อ่า save โอเค อันนี้เสร็จแล้ว แล้วก็คลิก คลิก done ไปครับ คลิก done อ่า โอเค อันนี้คือเสร็จแล้ว
อะไร